สวัสดีครับวันนี้ก็กับ famebeawtinninegamer นะครับอยู่กับผม
เย่
เฟรมนะครับกับ ไอ้บีบิวนะครับบลูเบอร์รี่ที่มึงกินใช่ไหมเนี่ยลองกินดิ
ดีดี <laughs> เดี๋ยวรู้เลยเป็นยังไง เราติดประมาณยี่สิบวิไม่ก็หนึ่งนาที
อือหืออือหือ โอ้โห
ภาพหมุน
มันช่างสวยเลยทีนี้
เฮ้ยดูดวงอาทิตย์ดีสวยว่ะ
ไหนวะ ไหนว่าดวงอาทิตย์กูไม่รู้อาทิตย์เลย
อยู่บนหัวมึงอ่ะ
เฮ้ยเหมือนนี่
เฮ้ยไปเล่นเซซอมบี้
ซอมบี้ ซอม อืมซอมบี้นี่
เฮ้ยหายแล้วเว้ย
โอ้โหพระอาทิตย์มันโคตรสวยเลย เจ้า
อืม เฟรมมึงอัพ skill เต็มหมดยังวะ
ยังคนไหนใครฆ่าครูแหละ
ใครอะใครเริ่มกู ใครเริ่มอะ
มึงไง เฮ้ย
กูเหรอ มีสี่สิบสามดาว
กูมีร้อยกว่าแล้วอะ
เราต้องเก็บไปได้สามร้อยเก้าสิบ
หายแล้ว รู้สึกปวดหัว อุ้ยธนูโดดีโดดีโด กดตัว อี เฉยไปแก
<laughs> เล่นไมค์ครับเกิน
อุ้ย แค่แปดสิบสี่จิบจอย แบกน้ำอร่อยอย่างเงี้ยเนี่ย
อร่อยและกูแม็กนัม
มันมีรถอยู่นี้ด้วย
เฮ้ย
มีน้ำมันไหมวันเนี้ย มีอยู่
เฮ้ยได้รถคันที่พวกเราข้ามฟากมา
เรามีรถอยู่ตรงนี้มีรถอยู่โอ้โหหกสิบ ชั้นเลย
น้ำมันอะไร
เออหกสิบกว่า
ค้างนี่หว่า อยากรู้ว่านี่มันเข้าไงวะ
ตอมมันได้ขึ้นไปมั้ง
เออต้องต่อ มีใครเอ้ยเฟรม
เห็นละ
หน้าเข้า
เฮ้ยติดเป๊ปซี่เป๊ปซี่เป๊ปซี่ไอ้เด้ออย่าโดโอ้โหมันต้องกู
ว้าว
แค่นึง
เอ้ย
ขาเป็นเล็กแล้ว อืม อืมพัน
ทำไมไม่มีแบนเดดอ่ะกูมีเพียบเลย
เออขอหน่อยแล้วกูเหลือแปดสิบห้าแบนเนี่ยหนึ่ง
เอาไปกูมีดิสซิ่ง
เฮ้ย แอคขอยืมหน่อย กดตัวอีแก แป๊บนึงทำลูกธนูแป๊บ ทำลูกธนูก่อน ตัดไม้แป๊บ เฮ้ย เฮ้ย
ยิงทำไมให้เปลืองธนูวะ
ลูกธนูตั้งเยอะ
อ่ะงั้นเอามาให้กู
อ้าว
นี่เอาค้อนตัดต้นไม้ ตัดได้ไหม
ตัดได้เดี๋ยวขวาเลยตัดไม่ได้ ทำไมตัดยากเลยวะ อันนี้ไม่ใช่ stick
ดู
stick ใช่ไหมวะ
ติ๊ก
stick สองพอ กูตัวอีกแล้ว
เฮ้ยทำไมเวลากูกระโดดแล้วมันไม่เสียพลังงานแล้ววะ โอ้สบายแล้วกู
เรียบร้อยเอ้ยรถนี้มีน้ำมันไหมวะ
อืม รีบลงทันที
<laughs> ไอ้บิวมีถังน้ำมันไม่ใช่เหรอ
เม
ไป airport ไหม
วลาใช่ใช่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เติมน้ำมันป่ะ
เออเออเติมมาดิ เฮ้ยแต่ว่าเติมไปเติมไม่นั่นดีกว่าไปเติมรถนู้นดีกว่า
ไม่ทันละ
เอาไม่ต้องละอันนั้นไม่ต้องละ มันเติมน้ำมันจากรถนี้เป็นรถรถนู้นได้นะเว้ย
เฮ้ยมัน ได้ได้ได้
เดี๋ยวดูดิ เอ้ย ทำอะไรเนี่ย
ก็เติมรถนู้นไง
อ่ะ
อ๋อ
เอ้ย
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้มันเกิดเหรอ อ่า
ไทย
ใครอะ
ใคร
ขาลู น้ำแตกน้ำแตก
ไอบีน
น้ำแตกขาลู
ไอบีนปะวะ บีนไอบิวดูดิ
ไอ้วินหรือบอส
ไอบีน มึงไปดูดิเดี๋ยวไปดูหน่อย
อะไรอะจำพี่ได้ไหมน้องเมื่อวานเนี้ย
เออ รถถังใครวะ
บิวบิวบิวเตะเตะ
พี่อะ กระเตะไว้กูเองคนเมื่อวาน
อ๋อโอเค
ใครวะ
เรียบร้อย
เออไม่แบนเลยวะไม่แบนเลยวะ ไม่แบนเลยวะไอบิว
<laughs> อะไรมัน
มึงไม่แบนเลยอะ
ขี้เกียจ อันนี้น้ำมัน น้ำมันนั่นเท่าไหร่ละ
สามสิบเจ็ด
เฮ้ยดึงน้ำมันไม่ได้แล้ววะ
เออสามสิบเจ็ดแค่นี้พอละ
โอ้โห
ตรงนู้นยังมีปั๊มอยู่ไม่ใช่เหรอที่ airport อะ
ที่ airport หรือค่ายทหาร
airport airport มีปั๊มอยู่ เดี๋ยว
ปั๊มของอะไร
อืม โกจิมั้งไงล่ะ
กุจิ พี พี ที พี พี ที อะไร พี ที ที เออ พี พี ที เฉย เฉยเฉย ชนไปแล้วจังหวะนี้
ชลบุรี
งะ
อย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลง ตกน้ำเปล่ายังไม่รู้เนี่ย
เออ เอ้ยเอ้ย อ๋ออ้อมข้างนี่หว่า อ้อมข้างหรืออ้อมหลังวะ
อ้อมหลัง อู
เฮ้ย้ เฮ้ยตกน้ำกูจะไม่สง่สัย
นี เออไม่ตกน้ำหรอกดับเสียแล้ว เนี่ยขับขับรถมากี่ปีแล้วเนี่ย
อ๋อ
ขับรถมากี่ปีแล้วให้รู้ซะ
สอง
เออถุยเอ้ยเลยยังวะเหมือนจะเลยแล้ว
เลยแล้ว
ขับเพลิน
เป็นไงสองปีมึง
อื้อหือ
โอลงละเทโลโล
จากการซอมบี้กูหน่อย เออ
มานี่ มานี่ เออ เฮ้ยตายดิเฮ้ย เฮ้ยเจอปืน
ฮะซียูเล็กทะเลเจอปืน ถุย
นั่นมันเอกครับล็อกเกอร์ละ อี double barrel ใช้หน่อยดีกว่า เอออ้าวยิงว้าว
อือหือ
เออ
หน้าแตก
โอ้โห
ซอมบี้เพียบใช่ไหม
อืมรอคิวตายเลยล่ะหนู
พี่ตะปูเก็บแป๊บ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเหมือน มีอาหารไหมเนี่ยอ๋อมี
เฮ้ยยิง
ยิงว่าว อู้แบบสี่
เฮ้ยย้อนกลับปะกะเออ เออ
ถังน้ำมันเก็บ
เออ เฮ้ยตีไม่โดนเจ้าหรอก
บักช็อต
เอ้ยขอมั่งดิ
เนวตะปู
เอ้ยเจอของดีเออเจอของดีแบนเดดแบนเดดวิตามินเก็บตอนนี้จำเป็น
อืม โคตรดังอะ
ว่าชามิน
โห
เฮ้ยเจอ
ปูแม่ปีนเข้าไปในเรื่องประเทศเลย
เจอเลยก็เก็บแล้วก็ใช้เลย
เจอแหลกแหลกก็เก็บ
แรงหรือเล็กวะ
มาเนี่ย มาเนี่ยโอ้โอ้กูตายพอดี <laughs> ไปเกียร์ซอมบี้เลยเกิดเลยเหรอเก้าสิบสอง
เอ๊ะ
แชร์วัคซีนแบบ
เลดดอท
แชร์วัคซีนแบบ
เลือดหน่อยเลือดเหลือเท่าไหร่
อืมอืม
เลือดเหลือเท่าไหร่
กะเอ้ยเต็มแล้วร้อยเต็มแล้ว เฮ้ยทำไมเต็มร้อยได้ไงวะงง
เอ๊ะเสื้อทหารทะเลทราย
เฮ้ยขอขอ
มาตรง ไอ้นี่พยาบาลอะ
มึงเติมน้ำมันให้กูอย่างเนี้ยอย่าเพิ่ง
ยังเดี๋ยวเติม
กูเติมเองก็ได้
เคลียร์ให้หมดก่อนดิ
กูเติมเองก็ได้
มึงมีทางน้ำมันหรือ
มีป่ะ
งั้นมึงก็เติมไป
มาสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe สำหรับวันนี้ก็ขอจากลาไปเพียงเท่านี้ see you next day เจอปืน
อัดต่อหรือว่า